หนึ่งพฤษภาคมนี้เขาก็เตรียมที่จะปรับมาตรการใหม่ อย่างนั้นก็ยกเลิก Test and Go เลยนะครับ การแบ่งกลุ่มคนที่จะเดินทางเข้าประเทศเนี่ยเป็นสองกลุ่มหลัก กลุ่มแรกคือฉีดวัคซีนครบแล้ว กับอีกกลุ่มก็คือยังไม่ฉีดหรือฉีดยังไม่ครบนี่กลุ่มแรกก่อนฉีดวัคซีนครบตามเกณฑ์ก็คือสองเข็ม แน่นอนครับเข้ามายังไงก็แล้วแต่ก็ต้องลงทะเบียน Thailand Pass เพื่อจะได้ Thailand Pass ไอ ดี ได้ คิว อาร์ Code ต่างๆนะครับ และต้องมีวงเงินประกันภัยนะครับ หนึ่งหมื่น เหรียญสหรัฐ ยกเลิกการตรวจเมื่อมาถึงเดิมเนี่ยนะครับ ต้องมีการตรวจมาก่อนรอบหนึ่งภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนขึ้นเครื่อง พอมาถึงสนามบินที่ประเทศไทยแล้ว ก็ต้องตรวจอีกรอบหนึ่งนะครับ โดยการรอผลที่โรงแรมอะไรก็แล้วแต่ ยกเลิกครับ ไม่ต้องตรวจแล้วนะครับ แต่นะครับถ้าเกิดรับวัคซีนตามเกณฑ์นะ มาถึงสนามบินปุ๊บนะครับ เรียบร้อยก็จะไปไหนก็ได้เลย เพียงแต่ระหว่างที่พักอยู่ในประเทศไทย เขาบอกว่าต้อง self เอ ที เค ถ้าพบมีอาการผิดสังเกตป่วยหรือเปล่านะครับไปใกล้ชิดกับคนที่ติดหรือเปล่า ก็ลองตรวจ เอ ที เค เลย Antigen Test Kit ตรวจด้วยตนเองนะครับ แน่นอนถ้าตรวจสองขีดติดเชื้อก็เข้าสู่กระบวนการรักษานะครับ ตามมาตรการต่างๆ แต่นะครับ ถ้าผลยังไม่ออกและเป็นกลุ่มเสี่ยงสูง ก็ต้องทราบนะ ว่าต้องกักตัว ห้า วัน และสังเกตอาการอีก ห้า วัน มาดูอีกกลุ่มกันท่านผู้ชมครับ กลุ่มนี้นะฮะก็คือคนที่ยังไม่ฉีดหรือฉีดยังไม่ครบโดส แน่นอนครับเข้ามาก็ต้องลงทะเบียน Thailand Pass เช่นเดียวกัน พร้อมกับต้องแสดงหลักฐานการจองโรงแรม Alternative Quarantine ห้า คืนนะครับ มีประกันภัยเหมือนกัน หนึ่งหมื่น เหรียญสหรัฐ และต้องมีผลตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ก่อนเดินทาง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนขึ้นเครื่อง สาม วัน และเมื่อมาถึงประเทศไทยอยู่ใน Alternative Quarantine ก็ต้องตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ อีกรอบหนึ่งในช่วงวันที่ สี่ ถึงวันที่ ห้า นอกจากนี้หลายคนก็ถามอ่ะแล้วถ้าเกิดว่ามาทางบกทางด่านพรมแดนต่างๆล่ะ ด่านถาวรนะ ก็มีมาตรการเช่นเดียวกัน ในกรณีคนไทยก่อน เขาก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่ม คือกลุ่มที่ฉีดวัคซีนครบแล้ว กับกลุ่มที่ยังฉีดไม่ครบ ทั้งฉีดครบและฉีดไม่ครบเข้ามานะครับ ก็ต้องมีใบรับรองการเข้าประเทศอยู่ดี ซี โอ อี เหมือนกันนะครับ ส่วนเอกสารการฉีด ถ้าบอกว่าฉีดวัคซีนครบแล้ว ต้องมีเอกสารยืนยัน นี่ ถามว่าทำไมต้องมีเพราะคนที่มีเอกสารยืนยันว่าฉีดวัคซีนครบแล้วเมื่อเข้ามาในประเทศ ไม่ต้องกักตัว แต่กรณี คนไทยที่จะเดินทางเข้าประเทศทางบก นะครับถ้าฉีดวัคซีนยังไม่ครบไม่มีเอกสารยืนยันนะครับเข้ามากักตัว ห้า วันครับนี่นี่คือข้อแตกต่างนะ นอกจากนี้ การเดินทางเข้าทางบกเนี่ยในกลุ่มของชาวต่างชาติ ก็จะแบ่งเป็นกลุ่มวัคซีน ครบและไม่ครบเช่นเดียวกัน นะครับชาวต่างชาติที่เดินทางมาทางบกเนี่ยก็ต้องลงทะเบียน Thailand Pass เหมือนกันนะ นะครับเพื่อจะได้ Thailand Pass ไอ ดี ได้ คิว อาร์ Code เวลาผ่านด่านเข้ามานะครับคนที่ชาวต่างชาติที่บอกว่าฉีดวัคซีนครบแล้วก็ต้องมีเอกสารยืนยันเช่นเดียวกัน ว่าฉีดครบแล้วนะครับ ประกันภัย หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐเหมือนกัน การตรวจครับท่านผู้ชมครับพอเข้ามาในประเทศก็อย่างที่บอกครับตรวจ เอ ที เค ด้วยตนเองและกรณีที่ชาวต่างชาติเข้ามาทางบกฉีดวัคซีนครบแล้ว ไม่ต้องกักตัว ส่วนคนที่ฉีดวัคซีนยังไม่ครบหรือยังไม่ฉีดต้องกักตัวห้าวันเช่นเดียวกัน และจะมีอีกกลุ่มหนึ่ง เป็นแรงงาน ตามตะเข็บชายแดนตามแนวชายแดนต่างๆเข้ามาไม่เกินสามวัน นะครับกลุ่มนี้ไม่ต้องใช้พาสปอร์ตแต่ใช้ border pass นะครับใบผ่านนะครับ และต้องมีเอกสารการฉีดวัคซีนยืนยัน เพราะเข้ามาไม่ต้องกักตัว ย้ำนะครับ คนที่ยังไม่ฉีดวัคซีนหรือฉีดไม่ครบเวลาเข้าประเทศต้องกักตัวห้าวันแต่ในกรณีคนที่ใช้ border pass เนี่ย เขาจะเข้ามาทำงานนะครับอยู่ไม่เกินสามวันแล้วก็กลับไปนะครับถ้าให้มากักห้าวันมันก็เกินเพราะฉะนั้นคนที่ใช้ border pass ต้องฉีดวัคซีนครบแล้ว ต้องฉีดวัคซีนครบแล้วนะครับถึงจะเข้ามาได้นะ